There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มกาชานะครับ ตามล่าเอลิสนะครับผมในตู้เพิ่มโอกาสเอลิสและลุยเจิร์ดนะ จะมาสุ่มใน ไอ ดี เลเวลตำนานเลเวลยี่สิบแปด นะครับไอดีนี้ก็มีลูเดียส Hyper Max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะมาตามล่าในตู้กาชานี้นะ ก็มีตั๋วอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ใบนะครับของทางเกมนะครับ แล้วก็สุ่มเล่นๆไปประมาณ สอง ใบ เอ้ย สอง ครั้งนะครับผม โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เหลือแค่ ยี่สิบ ใบก็โอเคแล้วแหละนะครับผมลุ้นสี่รอบนะ มี ruby อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ruby นะครับ relic มานะครับผมวันเสาร์โอ้ย เอาขึ้นเพชรหนึ่งแล้วเหรอ <laughs> relic มานะครับผมก็น่าจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ruby หรืออาจจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ruby ก็ได้นะครับ ก็เอ่ออาจจะสุ่มตู้กาชาลูเดสและก็เอลิสต่อเลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับรอรีรอ relic ก่อนแล้วก็ค่อยเอา ruby ไปสุ่มนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ruby ไม่เพียงพอก็ต้องเอากาชาสุ่มนี่แหละนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดประเดิมดีกว่านะครับผมอยากได้เอลิสมาก ถ้าเกิดว่าได้เอลิสนะ ผมบอกเลยผมจะเติมแพ็คสองร้อยสี่สิบเก้าใน ไอ ดี นี้ให้เลยนะครับผมเอ้ยไม่ใช่สิ ผมจะเติมระบบ Ranger Pass ให้เลยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้ามันได้เอลิสนะ บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเป่าประกาศเลยนะครับผม แล้วก็อย่าดูถูกอย่าดูถูกตั๋วกาชานะครับผม โอเคปึ๊บโอ้โหสีแดงแรงฤทธิ์จริงๆเลย คนคนนี้นะครับผมเดนนิสโอ้โหสีแดงมาขนาดนี้เอลิสต้องมาเลยหรือเปล่าเนี่ยนะครับลองยกเลิกเยอะๆดูนะครับเผื่อมันได้นะครับ มาเอลิสเอลิสถ้าเกิดว่าได้เอลิสนะครับบอกไว้เลยว่าไอดีนี้เนี่ยจะสามารถสามารถยืนเพชรหนึ่งสบายๆแล้วก็ไต่ลีกได้สบายๆเลยครับ โอ้โหนี่แชมเปญแม่เจ้าสองรอบผ่านไปนะครับ ก็ได้เกลือมาแล้ว คือจริงๆ damage ธาตุไฟผมก็มีเยอะแล้วไง แต่ว่าอยากได้เอลิสมาเป็น combo ความสามารถ hyper กับลูเดียสนะครับ จริงๆ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็เสียใจนะครับผมจะพูดว่าไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าพอจบคลิปเสร็จก็ผมก็เสียใจนะครับ ไม่ได้เอลิสนะครับผม โอ้โห ตัวนี้ เอ้ยเขาบอกว่าพี่เจเคบอกว่าถ้ามีตัวนี้เนี่ย เราจะได้ตัวดีๆมานะครับ อย่างเช่นพวกเอลิสแบบนั้นเนาะ แต่ผมไม่เชื่อหรอกนะครับผม เพราะว่ามันก็อยู่กับจังหวะและก็ดวงด้วยนะครับ คือดวงผมเป็นดวงกุดนะครับผม แล้วก็เป็นดวงที่ไม่ค่อยดี คงจะไม่ได้เอลิสในยี่สิบตัวหรอกนะครับผม ทีเล็ก <laughs> ว่าแล้วนะครับผม โอ้โห ก็ใจหายแวบอยู่เหมือนกันนะ เผื่อมันได้นะครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ยี่สิบใบ ได้แค่นี้เองนะครับ <laughs> ก็ตามนั่นแหละครับผม ไม่อยากจะพูดนะ เซ็งมากเลยนะผมส่วนห้องทดลองเนี่ยก็ คือก็ไม่ได้กบ ultra สามตัวนะได้กบแดงสามตัวแทนนะครับ แต่ก็มาต่อยอดในการปั้นนักทูไฮ เอล พี หนึ่งร้อยได้อยู่หรอกนะครับ กบ ultra ไม่มีนะเอ้ยมีอยู่อันนึงโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคหรอกนะครับ กะว่าจะเก็บกบปั้นเอลิสต่อถ้าได้แต่ก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวรอเปิดสามร้อย ruby ต่อนะในเพิ่มโอกาสลูเดียสแล้วก็เอลิสนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา พี วี พี ดีกว่านะครับสำหรับ ไอ ดี ตำนานนะเจมืดเดือนหน้านะครับเดือนกันยายนก็จะ hyper max นะครับผม ไอ ดี นี้ก็จะสวยมากขึ้นเลยนะ มาครับผม นี่ไงเอลิสนะครับเดี๋ยวผมจะสู้กับโอ้โหซากุระสองตัวคาริสหนึ่งไม่เป็นไรครับสู้ไปเถอะนะครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าการแพ้คือประสบการณ์นะครับ มา let's go ครับผม โอเค จริงๆนะครับลูเดียสเนี่ยกับเอลิสนะครับถ้าเกิดว่ามาเป็นคู่กันเนี่ยมันจะโหดมากๆมันมีความสามารถ hyper หยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวซึ่งจะทำให้ Ranger ฝั่งศัตรูเนี่ยอ่าเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยฝั่งเขาก็มีเอลิสมันจะทำให้อ่า cooldown Ranger เนี่ยหยุดชะงักเลยแบบว่า แบบว่าไม่ไม่แบบว่าไม่ลดลง cooldown ไม่ลดลงครับก็คือหยุดไปเลยอ่ะ หยุดแบบหยุดมากๆอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะ เอลิสก็ โอ พี มากเกินไปแล้วเนี่ยโอ้โหแม่เจ้า เฮ้ยบอทมันก็โหดเกินไปนะเนี่ยเดี๋ยวนะ บอทโหดเกินไปแล้ว โอ้โหบอทโหดมากคุณผู้ชมคือบอทเนี่ยใช้อมตะตอนที่ผมลงน้ำแข็งแล้วก็พายุไปนะ อุ้ยบอทโหดครับผมโอเคผมสู้ไม่ได้นะเพราะว่า บอทโหด บอทมันโหดครับ ที่จริงผมสามารถสวนได้แต่ว่าคือเขามีคาริสด้วยไง โอ้ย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 เจมมืด โอ พี ว่ะเจมมืดเริ่มออกแผงแล้วคุณผู้ชมนี่ไงเอ้ยอย่างน้อยอย่างน้อยผมก็มีเจมมืดเหรอวะอะอย่างน้อยผมก็มีเจมมืดแหละอะ ซากุระน่าจะโดนบอสจระเข้ผมฆ่าตายแต่ว่าคาริสเนี่ย skill ไทกะมันไม่โดนอ่ะไทกะผมก็ตายด้วยเพราะว่าโดนเอลิสกับซากุระนะครับในการฟัน คาริสโอ้โหบอสจระเข้ก็โดนหืม เรียบร้อยครับรอบนี้โอ้โหอุตส่าห์มีความหวังและไม่ได้แฮะ โหทีมเขาโหดมากเลยอ่ะ เอ้ยหรือว่าสวนได้ถ้าสวนได้ผมจะดีใจมากเลยนะ อาจจะสวนได้ก็ได้ถ้าเกิดว่าลำน้ำยวนของคาริสหมดนะครับแล้วก็ไทกะผมไม่ตายนะ เฮ้ยอาจจะสวนได้ก็ได้นะซากุระผมตายไหมเนี่ยตายโห เรียบร้อยเลยคุณผู้ชมโหโดนลำนำเนื้อยวนไป เรียบร้อยเลยฮะโอเคผมแพ้แล้วแหละนะครับผมขอดูเกียร์เขาก่อนนะ เกียร์เขาอาจจะดีก็ได้เอ้าเดี๋ยวผมเผลอไปเล่นซ้ำ เผลอไปเล่นซ้ำนะครับผม คุณแคทเหรอโอ้โหเกียร์เจ็ดดาวโคตรเยอะผมแพ้ได้ผมแพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ คือบอทมันเก่งง่ายๆคือบอทมันเก่งครับถ้าบอทไม่เก่งเดี๋ยวผมชนะไปสบายๆแล้ว โอ้โหเจสสิก้าแม่เจ้า โอเจมมืด ลีกนี้นี่คือแบบตึงมากนะคุณผู้ชม ใครไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนจริงอยู่คนคนจริงต้องอยู่ได้เท่านั้นอ่ะ คนไม่จริงอยู่ไม่ได้นะครับ ในลีกแถวๆนี้นะ โอเคลุยกันต่อเลยครับ มาสำหรับการสร้างกลุ่ม LINE Rangers นะครับ ผมก็คิดอยู่ว่าจะสร้างอีกหรือเปล่า เพราะว่าคนก็อยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิมนะ แต่ว่าผมสร้างถี่เกินไปก็ไม่ดีอ่ะ คือจริงๆอ่ะก็อยากจะสร้างกลุ่มเดียวให้มันจบไปเลย แบบว่ากลุ่มสิบห้าก็จบไป แต่ว่าคือมันมีมือคีย์บอร์ดไปเกรียนกลุ่มครับ มันเตะคนออกจากกลุ่มจนเกือบหมดแล้วล่ะ น่าจะหมดแล้วแหละครับ ก็เลยแบบว่าหมดเลยอ่ะ เออคือสมาชิกกลุ่มแบบเหมือนกลุ่มโดนยุบโดนยุบไปเลยครับ แบบว่าพวกนั้นแหละนะครับ เตะไปเฉยๆ เตะคนสมาชิกออกเฉยๆเลยครับ แบบว่าไม่รู้ว่าเขาเขาโกรธอะไรนะ เออ หรือว่าโดนบังคับเข้ากลุ่มแต่ไม่น่าใช่หรอกนะครับผม โอเค รอบนี้ก็ชนะไปนะครับผม เฮ้ย เสียดายมากเลยสำหรับ ไอ ดี นะ ถ้าเกิดว่าได้เอลิสนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ และก็เหลือเวลาอีกประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ครึ่งนะครับ ก็จะ เอ่อ เดือนหน้านะครับผมก็จะมีกิจกรรมครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีนะครับผม มีอีเวนต์แจกตั๋วกาชา เจ็ดจุดห้า ปีด้วยนะ มีพวกซีรีส์ช็อตกันนะครับ ดุริยางค์บอสจระเข้บาวไฟนะครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ โคนี่ของข้าไม้ซันลี่ดาวินชีนะครับผม โคนี่มัธยม เอ็ดเวิร์ดด้วยประมาณนั้นนะครับ ในอยู่ในกาชาเจ็ดอ่ากาชา เจ็ดจุดห้า ปีนะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชม แนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยอยู่จนอยู่จนถึงครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีนะครับ อย่าเพิ่งดอง comeback ก็ได้นะครับ หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยใครใครที่ดอง comeback ตั้งแต่เดือนนี้แล้วประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยวันที่หนึ่งเดือนนี้นะครับ ก็ login วันที่สองก็ได้ก็ยังทันอยู่เลยนะสำหรับผมนะครับ โอ้เจอโปร เจอโปรอย่างนี้ก็ต้องตีสิครับผม โปรแบบนี้ผมไม่ชอบเลยนะครับ บางอาจมาโปรกับเกมนี้เกมที่ผมรักผมไม่ชอบนะครับลุยกันเลยครับผม โอเค เรียบร้อยครับ <laughs> สบายสบายตีโปรและสะใจดีนะ เพราะว่าให้มันตกหลีกต่ำๆไปเลย ไม่ไม่ให้มันขึ้นมาหลุดหลีกสูงนะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปขายต่อเนี่ยผมผมบอกเลยว่าผมโมโหมากนะครับ ถ้าเจอเนี่ยผมอาจจะ report <laughs> นะครับผม โอเค ต่อไปต่อไปต่อไป โอ้โหหลีกหลีกยิ่งสูงยิ่งหนาวอ่ะคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกัน ไอ้ทีนี้อ่ะจะสามารถขึ้น master ได้นะ ถ้ามีเกียร์ดีๆ แต่ว่าตอนนี้เกียร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มีแต่เกียร์เจ็ดดาว มีเกียร์เจ็ดดาวแค่รองเท้าเลโอนาร์ดแค่นั้นแหละนะครับ ประมาณสองชิ้นได้ละมั้งถ้าจำไม่ผิด หรือว่าสามชิ้นเอง ประมาณสองชิ้นนั่นแหละนะครับ แล้วก็เกียร์อ่าเลื่อนระดับเร็วตำนานหนึ่งชิ้นก็เป็นสามชิ้น คือจนมาก คือไอดีนี่คือจนเกียร์มากครับ อยากจะสุ่มตอนคริสต์มาสอยู่แต่ไม่รู้ว่า ruby ผมจะถึงตอนนั้นหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะเติมก็ได้ เพราะพอมองพอช่างดูแล้วถ้าเกิดว่า จะให้เติม ไอ ดี ไหนที่อยากได้เกียร์คริสต์มาสก็คงจะเป็น ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี ประจำนานแล้วก็ ไอ ดี เกลือของผมนะครับ ไอ ดี เกลือเนี่ยที่ผมเติมไปเยอะๆนะนะครับที่มีคู่หูชินจังกับคู่หูเกิดชาตินี้วันเทพนะอืม ถ้าได้มานะครับถ้าได้กระดิ่งมาเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าทีมนั้นจะโหดมากนะครับผมจะไปแก้แค้นคนที่มีเกียร์ดีๆเลยอะนะ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะ รอบนี้ก็ชนะไปฮะ ถึงแม้ว่าจะชนะยากก็เถอะแต่เราก็ชนะแหละ โอ้โหเจมมืด Goblin Slayer damage สามธาตุด้วยไม่เอาตัวบินสองตัวด้วย คือครูอ่ามูลผมเตะไม่ไหวนะครับมูลกันบินผมเตะไม่ไหวจริงๆโอเค เดี๋ยวลองดูทีมที่ผมพอจะสู้ได้เอาละกัน หลีกยิ่งสูงยิ่งหนาวจริงๆด้วย อ่าทีมไหนดีทีมไหนดีเอ้ยเมื่อกี้เจอคุณวิวแลกนะครับผมคือคนนี้ผมรู้จักอยู่ลืมตีเลย ว่าจะตีวัดเอานะครับมารอบนี้ครับลุยกันเลยดีกว่า เพชรม่วงมีอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่น เนาะเดี๋ยวก็จะสะสมในเดือนหน้าเอ้ยเดือนนี้สะสมก็จะได้ประมาณ สามแสน ก็ได้นะแล้วก็เดือนหน้าสะสมอีก สองแสน ก็จะได้แลกกบ hyper อีกหนึ่งตัวก็ถือว่าดีอยู่นะเพราะว่าจะได้ปั้นเจมมืด hyper max ถ้าปั้นเจมมืด hyper max เสร็จผมก็ไม่รู้ว่าจะพัฒนา ไอ ดี นี้ต่อยังไงก็อาจจะเล่นไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็อาจจะเติมแต่อาจจะไม่เติมก็ได้อะผมเติมแค่ ไอ ดี เกลือผมก็พอแล้วนะครับคือมันปั่นไม่ไหวอ่ะคือผมเล่น ห้า ไอ ดี ไม่ไหวนะครับเล่นแค่มาเล่นเสร็จพิเศษนะครับแล้วก็เคลียร์ภารกิจประจำวันเคลียร์ภารกิจประจำวัน พี พี แล้วก็ ปั้นต่างๆรีกระดานกบแล้วก็หากบดำหากบอันต้าดองไว้นะครับประมาณนั้น ก็ไม่ได้แตะอะไรมากแต่ ไอ ดี เก่าผมเนี่ยจริงจังมากครับ <laughs> เออ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขึ้นเพชรหนึ่งอยู่คะแนน สองพันห้าร้อย นะครับผมโอเคก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับผมก็มาเปิดตู้กาชาเพิ่มโอกาสได้รับเอลิสและก็ลุยเจิดเนาะผลสรุปก็ตามคลิปเลยครับผมสีตัวนี้ผลลัพธ์ออกมานะครับ ไม่ได้ตัวดีๆเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมครับซายุนาระบ๊ายบายครับผม